ค่ะ วันนี้ครูพรทำเมนูแกงคั่วสับปะรดใส่หอยแมลงภู่นะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าครูพรจะทำไข่เจียวนะคะ กินคู่กับแกงคั่วสับปะรดนะคะ เป็นไงคะ น่ากินไหมแกงคั่วสับปะรดครูพรน่ากินไหมคะ นี่เป็นไงมั่ง น่ากินเนาะอร่อยมากเลยทุกคน รสชาติกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ เมนูไข่เจียว ใบกุ้ยช่ายครูพรปึ๊บนี่ เป็นไงคะ น่ากินไหม ไข่เจียวใบกุ้ยช่าย อร่อยอย่าบอกใครเชียว มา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 หม่ำกับครูพรเด้อทุกคนมา มาหม่ำกับครูพรเด้อกินกับแกงคั่วสับปะรดหอยแมลงภู่อร่อยอย่าบอกใครเชียวเข้ากันเข้ากันมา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 หม่ำด้วยกันเด้อทุกคน นี่เตรียมเลยนะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมเราใช้ไข่4 ฟองแล้วก็ ใบกุ้ยช่ายทุกคนแต่เราต้องเลือกส่วนยอดนะ ใบแก่ๆแล้วก็เลือกทิ้งไปเลยนะไม่เอาเนาะ เป็นเมนูประจำครัวเลยนะคะอร่อยมากค่ะเมนูนี้ เป็นเมนูแนะนำเลยนะคะทุกคน พรก็จะ หั่นก่อนเด้อ ก่อนอื่นคุณพรจะไม่เอาส่วนนี้หรือถ้าใครเอาก็ได้แต่พรไม่เอานะพรไม่เอาก็จะตัดทิ้งไปนะคะ ตัดส่วนขั้วมันเนี่ยออกไปนะคะ นี่นะประมาณนี้นะคะ ไม่ไว้แบ่งเป็นสองครั้งดีกว่า เพราะว่ามันใหญ่ไป เอาอีกเอาอีก พรชอบกินผักนะคะ นี่นะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วเรา แค่4 ฟองก็พอ เดี๋ยวจะใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดนึงนะ ใส่แค่นี้พอ ให้จืดๆเข้าไว้เพราะว่ากินกับแกงมันรสจัดจ้านอยู่แล้วใส่พริกไทยไปนิดนึงนะคะ พอละ ตีเลยเนาะ เดี๋ยวจะใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ ไข่จะได้นุ่มๆนะคะ ใส่ไป2ช้อน ใส่น้ำไป2ช้อนนะคะ โอเค ใส่ผักเข้าไปเลย เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนก่อนเนาะ น้ำมันต้องร้อนๆนิดนึงเนาะ ไม่งั้นไข่มันจะ ไม่ฟูนะ โอเค น้ำมันร้อนแล้วนะคะ พรแยกเป็นสองครั้งนะ ไม่งั้นมันจะกลับยาก มันจะพลิกยากนะคะ ฟืบ นี่นะครูพรชอบนุ่มๆนะคะ ก็เลยเติมน้ำลงไป ในไข่นะคะ ชอบความนุ่ม จะไม่ค่อยชอบกรอบเท่าไหร่นะ ชอบนุ่มมากกว่านะคะ ดูสิ นี่ขนาดแบ่งเป็น2ครั้งนะเนี่ยยังใหญ่ขนาดนี้เลย ตายแล้วตายแล้ว ยังใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ โอ้ยตายละ วันต้องไอ้นี่แล้วนะคะ ต้องอะไรนะ ต้องแบ่งเป็น2อีกแล้วนะคะ กลัวว่ามันจะกลับยาก หอมมากเลย หอมใบกุ้ยช่าย ครูพรจะทอดเป็นคำๆด้วยซ้ำนะ พี่สาวบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรทอดไปเลยทอดไปเลยนี่นะคะ เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ฟืบน่ะเห็นไหม โธ่อุตส่าห์แยกเป็น2ครั้ง ก็เดี๋ยวกวางก็จะทอดต่ออีกส่วนหนึ่งนะคะ ฟืบนี่ เป็นไงคะ เป็นไงคะ ไข่เจียวใบกุ้ยช่าย นี่ อันนี้อันที่2นะคะ อันที่2จะเล็กกว่าอันแรกนะคะ อันแรกมันแบ่งครึ่งยังไงไม่รู้มันใหญ่ไปเนาะ แสดงว่าเราแบ่งไม่ครึ่ง อันที่2ยังเหลือน้อยกว่า อันนี้จะกลับง่ายกว่าเพราะมันเล็กนะคะ เมื่อกี้มัน อันเบ้อเร่อเลย นี่ อันที่2เล็กกว่ากลับง่ายกว่านะคะ กลับง่ายกว่า เราต้องทำเป็น2จานนะคะ เสิร์ฟแล้วเด้อทุกคน เมนูไข่เจียว ใบกุ้ยช่ายครูภรณ์ น่ากิน น่ากินนะคะทุกคน ฟึบ แน่ เป็นไงคะ น่ากินไหม ไข่เจียวใบกุ้ยช่าย อร่อยอย่าบอกใครเชียว มา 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 มาหม่ำกับครูภรณ์เด้อทุกคน มา มาหม่ำกับครูภรณ์เด้อ กินกับแกงคั่วสับปะรด หอยแมลงภู่ อร่อยอย่าบอกใครเชียว เข้ากัน เข้ากัน มา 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 มาหม่ำด้วยกันเด้อทุกคน